ครับจะมาบอกกัน เย็บฝากระติบข้าวนะครับเนาะ ขั้นแรกเราก็เอาเชือกมานี่ครับ เชือกเขียวหน่อยเชือกเขียวหน่อยเฮานี่ล่ะ มาตัดแล้วเราก็มาวัดเบิ่งกับกล้องเขานี่กระติบข้าวเฮานี่วัดรอบๆครับนี่วัดสี่รอบห้ารอบก็ได้ครับหนึ่ง สอง สาม สี่ นี่ครับ จากนั้นเราก็ เสร็จแล้วนะครับ อันนี้เราก็เอาเข็มมาบัดนี้ นี่ครับ ใส่เข็มปั๊บเราก็ดึงมาเลยครับ ดึงมาแบบนี้ เสร็จแล้วครับ นี่ครับ อันนี้เราก็มา เอามาเย็บเนาะครับบัดนี้มาเย็บ ใส่นี่ครับเย็บ ลงสิครับ เย็บลงมาสินะครับ นี่เขาเย็บมาสิเนาะนี่ มันเราก็ดึงปั๊บ ดึงนะครับเนาะ ดึงมา ปั๊บแล้วเราก็ดึงเอาออกจากนี้ เชือกนี่ออกจากเข็ม แล้วก็มาขอด นี่ครับขอดหัวนี่ ขอดปั๊บนี่ครับขอด ปั๊บ จากนั้นเราก็ดึงครับ เราก็ดึงขึ้นที่เก่าครับ มันก็สิเป็นขอดน้อยๆอยู่ในนี้ครับ ประมาณนี้ครับ นี่ครับ วันนี้ต่อไป เราจะสาธิตการ ขึ้นลายให้นะครับ นี่ครับ วันนี้ เราก็นับเลยครับนี่ช่องนี้ครับ ช่องซุ้มที่ผมสานผม ม้วนปากมันครับ ก็นับหนึ่งสองสามสี่ห้าเอาหาหนึ่งเอาหาครับ หนึ่งสองสามสี่ห้านี่ครับหา นี่ครับ เราก็จับปั๊บ ลงครับนี่ ก็ดึงมาคือเก่าครับ นี่ครับ ดึงมาคือเก่าครับนี่ ดึงปั๊บ นี่ครับ ดึง ปั๊บเห็นแล้วครับ ส่วนถ้าก็สอดเขาตัวเก่านะครับ เก่า ครับ มาหูเก่าปั๊บเราก็ดึง ปั๊บ ดึงต้นเด็ดเสร็จจากนี้เรามาครับ นี่นะครับเราก็มาม้วน ม้วนนี่ครับนี่ ม้วน หนึ่ง เอาสองรอบครับ สองก็ดึงครับนี่ ก็สิอยู่ทรงของมันบัดต่อไปเราก็ไปอีกห้า หนึ่งสองสามสี่ห้า ก็ใส่นี้ปั๊บ นี่คือเก่าแล้วครับนี่ดึงปั๊บลง เดี๋ยวนะเราก็ดึงปั๊บ ก็เสียบกับหูเก่าเฮา นะครับ เฮาก็สอดนี่ เชือกมันอยู่ข้างนอกกันบ่ครับ เฮาสอดใส่ข้างในนี่ เฮาก็ดึงขึ้น ดึงมา ดึงมาปั๊บ เฮาก็ดึงปั๊บ เฮ็ดคือเก่าแล้วครับ สอดสองเทื่อ สองรอบครับ ครับ นี่ครับ เฮาก็ดึง ดึงปั๊บ ดึงใส่จั่งซี้นะครับ นี่ ใส่นับคือเก่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ก็ใส่ เสียบลง ดึงคือเก่านะครับ นี่ครับ เย็บคือเก่าเฮานะครับ นี่ เย็บออก ออกหูเก่า สอดใต้ปั๊บ แล้วก็ดึง นี่นะครับ มันสิออกมาเป็นลายนี่ครับ นี่ นี่ครับ ออกมาเป็นลายนี่ครับ มันสิออกมาเป็นลาย เฮาเฮ็ดมาเรื่อยๆ วนๆๆ มาจนเสร็จครับ แล้วเสร็จแล้วผมสิเฮ็ดสู่เบิ่งครับ ก็วน ใส่สองคือเก่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เฮาก็นับห้า ก็เจาะลงคือเก่าเฮานะครับ นี่ ก็ดึง อันนี้มาบอกการเย็บก่อนครับ แต่คลิปหน้าเดี๋ยวจะสานให้เบิ่งครับ จะมีการสานให้เบิ่งพร้อมครับคลิปหน้า นี่ก็สิเป็นการเย็บฝากระติบข้าวนะครับ เย็บทั้งฝาทั้งตัวมันหั่นนะครับ เย็บกระติบข้าว ก็นับห้า มาเลยครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ก็ดึงมาคือเก่าเฮานะครับ นี่ครับ ดึงมา ครับ นี่ครับ ดึงมาแบบเดิม แบบเดิมครับ นี่ครับ แบบเดิมครับ มันจะเป็นลายแบบบ้านนี้ครับ นี่ครับ ตอนนี้เฮากำลังสิรอบแล้วครับนี่ ครับผม กำลังสิรอบครับ เฮ็ดมาเรื่อยๆ ครับ ครับ ก็นับมาคือเก่าครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ครับ คือเก่าเฮา นะครับรอบสุดท้ายแล้วครับนี่จะเป็นรอบสุดท้ายนะครับนี่เนาะ ครับเบิ้งครับสุดท้าย นะครับเป็นรอบสุดท้าย เสร็จแล้วนะครับมันจะเบิ้งที่ผมจะทำการมัดตัวนี้นะครับนี่มัดตัวจอดกันนะครับนี่ จิ้มเข้าโตข้างกันเลยนะครับ จิ้มให้กระโตข้างกัน ปั๊บ แล้วเราก็สอดตัวที่มันนี่ครับตัวนี้ครับ สอดใต้ตัวนี้ครับ นี่ครับสอดใต้ตัวนี้เราก็ดึงขึ้นมา ครับผมก็เป็นการเสร็จสิ้นครับ กระบวนการเย็บก็เขาครับ นี่ครับ นี่ครับผม เป็นการเสร็จสิ้นครับ ติ๊บข้าวของน้อยครับ นี่ครับ ข้างในจะเป็นประมาณนี้ครับ ครับข้างใน ประมาณนี้ครับ ครับผมข้างในก็จะประมาณนี้แหละครับ นี่ครับข้างในครับ นี่ครับข้างทาง ดูข้างหน้า ครับผม นี่แหละครับ